สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทำใบงานที่ ห้า สายอากาศลูปกลม วัตถุประสงค์มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดสอบสายอากาศลูปกลม สอง เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศลูปกลม สาม เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการวัดสายอากาศลูปกลมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง สายอากาศลูปกลม สอง ตัว สอง Network Analyzer วี เอ็น เอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง เครื่อง สาม ชุด calibrate สี่ หัว เอส เอ็ม เอ สอง หัว และสายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว สอง เส้น หก ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น สอง ตัว เจ็ด คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง และนี่คือโครงสร้างของสายอากาศลูปกลมนะครับ ต่อไปเราจะแทนค่าในสมการเพื่อนำค่าทั้งหมดไปสร้างสายอากาศนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำการสร้างสายอากาศนะครับ เมื่อทำการสร้างสายอากาศเสร็จแล้ว อันดับต่อไปจะเป็นการ calibrate สาย ซึ่งขั้นตอนการ calibrate ได้ทำการสอนไว้ในใบงานที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ และในลำดับต่อไปเราจะทำการวัดค่า เอส สิบเอ็ด ของสายอากาศ เลือก เอส สิบเอ็ด ที่โปรแกรม เลื่อนแถบเพื่อเลือกความถี่ตามที่เราต้องการ ความถี่ในที่นี้เราจะใช้คือ สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นทำการอ่านค่าที่มุมล่างซ้าย และต่อไปเราจะทำการอ่านค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ เอส สิบเอ็ด นะครับ เลือก เอส ดับเบิลยู อาร์ เอส สิบเอ็ด ทั้งสองช่องทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน หลังจากนั้นทำการอ่านค่าที่ตัวสีแดงและสีน้ำเงินที่ล่างซ้ายอย่างที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ และต่อไปเราจะมาดูค่า impedance ของสายอากาศนะครับ ค่า impedance ของสายอากาศจะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ ถ้าหากมองไม่ชัดสามารถปรับเลื่อนให้ขยายใหญ่ได้ ต่อไปเราจะทำการวัดในระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนะครับ หลังจากนั้นทำการบันทึกผลลงช่องว่างให้เรียบร้อย และนำมาพลอตกราฟในลำดับต่อไป หลังจากได้กราฟทั้งสองมาแล้ว เราจะนำกราฟทั้งสองมาหามุมหลักและมุมกวาดเพื่อกรอกลงในตารางให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการหาค่าอัตราการขยาย นำค่าที่เราหาได้มาแทนค่าในสมการ ในที่นี้ R ที่เราหาได้คือ ห้าจุดสี่เก้า เซนติเมตร นำ R ที่เราหาได้เมื่อสักครู่มาแทนค่าในสูตร loss จากนั้นแทนค่าทั้งหมดและคำนวณออกมาจะได้อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์สอง ดี บี เมื่อได้ค่า loss เสร็จแล้วนำค่าทั้งหมดมาแทนค่าในสูตรการหาอัตราการขยาย จะได้อยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง ดี บี ไอ นำค่าทั้งหมดกรอกลงในช่องว่างให้เรียบร้อย และสุดท้ายสรุปผลการทดลอง หลังจากปรับค่า เอส วัน วัน ลดลงจาก ลบห้า ดี บี เป็น ลบสิบสี่จุดเก้า ดี บี แสดงให้เห็นว่าสายอากาศลดการสะท้อนกลับของสัญญาณได้ดียิ่งขึ้น ค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ลดลงจาก หนึ่งจุดแปดเก้า ต่อ หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ซึ่งบ่งชี้ว่าการจับคู่สัญญาณดีขึ้น อินพุตอิมพีแดนซ์เปลี่ยนจาก เจ็ดสิบจุดหนึ่งสี่ บวก เจ หนึ่งสองจุดหนึ่งหนึ่ง โอห์ม เป็น สี่สิบสองจุดเก้าสอง บวก เจ หนึ่งสี่จุดสี่ห้า โอห์ม ซึ่งใกล้เคียงกับค่าอิมพีแดนซ์มาตรฐานที่ ห้าสิบ โอห์ม สรุปได้ว่าการปรับจูนสายอากาศลูปกลมช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการลดการสะท้อนและการจับคู่ของสัญญาณอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ